ดูอีกหนึ่งคนครับ มาดูอีกหนึ่งคนนะครับอาจจะทำได้ไหมครับ
กางออกอีก จ้าอีกนิดนึงโอเค
อ่า
ส้นเท้าตรงกันค่ะ
อ่า
นั่งลงค่ะ
เมื่อกี้นี้นั่งดูเขานะครับ อ่า โดนมั่ง อึบ ยังไงหลังนะ อย่านะ
ถือว่าขี่ยอดก็หมด
ยังว่าหนูหูอาการทุกคนยังว่า
นั่นเห็นบ่
ส้นเท้ายังมาหากันนะ ตรงตรงๆนั่งลงไป
อ่า เราพยายามหลายเทื่อแล้วเราเฮ็ดบ่ได้
บ่ได้
บ่ได้บางเช้าเราก็เฮ็ดอยู่แล้วเฮ็ดบ่ได้ บ่ได้อีหลี เราเฮ็ดให้ผมเบิ่งหลายเทื่อแล้วเราเฮ็ดบ่ได้
แต่แต่ของเราค่ะส้นเท้าตรงเราเห็นได้ คืออาการแต่ละคนแตกต่างกันค่ะ
โอ้
โอ้เฮ็ดให้มันคัดกันมันบ่
ใช่ก็คือเราต้องทำให้คนไข้เจ็บเพื่อ ไม่ใช่
โอ้ยตาตลก
เพื่อมันจะได้คลาย
โอ้ย
อ่ะถ้าต้องเจ้านางลงไปได้เลยเนี่ยตั้งเสีย นางลงไปได้เลยเนี่ยเจ้าหาย
อืม
หายมันลงไปเลย
ได้
ได้ต้อง
สู้
ต้องพยายามครับต้องพยายามครับผม
เจ้าคือกัน
ต้องสู้ครับสู้ๆครับ
ถ้าเจ้าเฮ็ดจังซี่ได้
เนี่ยบ้านนั่นเนี่ย
เรานางลงไป
อ่าครับ
ว่าเราชิดไง
อ่า อ่านะครับมวย
เดี๋ยวเจ้าห่างกว่านี้อีกน้อยนึง
มวย มวยถูกคู่แล้วนะครับอ่าคนละเสาเลยนะครับ
โอเคเท่านั้นแหละ หนึ่งหนึ่งหนึ่งแผ่นกับอีกหนึ่งเซนสองเซนอ่ะแต่ละข้างโอเค
อ่าครับ มาใครจะถึงพื้นก่อนกันอ่ะ
อ่ะ
อ่าใครจะถึงพื้นก่อนกันอ่ะ เอา เอาแล้วครับเอาแล้วครับอึบอึบเอา
วาย
เขาจะลุกขึ้นได้ไหม
ก็น้ำหนักหลาย ก็น้ำหนักแล้วก็พอแล้ว
โอ้ยเนาะ
ไอ้ได้ก็หายดีล่ะน้ำหนัก
ถ้าทำได้นี่หายจริงๆนะครับถ้าทำได้นี่หายนะครับ ผมต้องบอกว่านี่ไม่ใช่การรักษานะครับแต่เป็นการซ่อมตัวเองนะครับผม
สิตีสิตีผู้กตีบ่สิตีหมอกตีบ่
อย่าทำกันเองนะครับอย่าทำกันเองที่นี่เขามีความรู้นะครับเขาถึงให้ผู้ป่วยทำได้ครับ
เบียงไปเบียงออกมาเจ้าน่ะต้องเบียง
อ่า ไม่ใช่เรื่องเล่นๆนะครับ
แล้วเบียงแล้วสบายเลยนะ
ไม่ใช่เรื่องเล่นๆนะครับห้ามทำเล่นเองนะครับ
เจ้าเบียงมาได้ ใช่คนละอาการค่ะเบียงออก
ต้องอยู่ในการดูแลและการควบคุมของ
เบียงออกทางไหน
ผู้ที่มีความรู้เท่านั้นนะครับ
เอา นั่งลง
เนี่ยครับ ผมจะบอกว่า มันมีที่นี่ที่เดียวนะครับ ที่เขาทำแบบนี้ รักษา
ยังมาถ่ายยังมาถ่าย
แล้วก็บำบัดให้ด้วยนะครับ
เสาแล้วบัดนี้เอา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  เอาตาย
ทางออก
เอาอีกแล้วทางออกอีกแล้ว
ตอนเราเห็นอยู่นี่ก็เห็นบ่ได้เนาะลูกบ่ได้เนาะ
โอ้ยอยากตายออก
เบื้องน้องน้องสาวมันนั่งหัวยุ่มยุ่มอยู่
เบิ่งมุมมวนได้เหรอเนาะ
เบื้องมัวนั่นแหละเนาะ
ปานนั้นโทรหาแฟนแล้วว่า
โอ้สิว่าควัน
มาไป
นั่งหัวควันนั่นที่ไปซื้อกับเมียไป
เพียงได้พ่อโอ้ยก็นั่งแจบเลยบ่นี่
อ่ะเจ้านั่งลง
เสียเนาะ
ลุกลุก
นอนลง ใช้หน้าท่านี่
เอาละถือจะคว้างระบาดนี่เอาละ เอาละเสร็จ
นี่แม่เอ้ยนะเอา
อ่าอ่าโอเคดีมากค่ะ
เอ้ ย
อ่ะนอนลงนอนลงนอนลง
ว่าว่าคุณหันหัวไปทางคุณบ้า
มันยังบ่แล้วแต่หัวอันหัวยากหัว
โรคก็ บ่เป็นโรคข้อเข่ามีโอกาสเฮ็ดได้
เสียลงสิล่ะเอ้
จ้า
แต่พวกโรคข้อเข่าที่เฮ็ดที่บ่ได้
ยเดี๋ยวก็เลย
ไว้มันต้องได้ไหม มันต้องได้ไหม
พวกโรคข้อเข่าเป็นยากได้ยากมันก็ได้ยากไง
อ่าครับ มันต้องได้ไหม
มาอีก เออไปอีก เอออ่ะ
เออ
ปึ๊บนี่ก็เหี่ยวออกไป
โอ้ยเวลาเวลาเวลาล้มลงกันหัวถึงหมอนเงียบมาอีก เงียบมาอีกเงียบขึ้นอีก
โอ้แล้วว่าเจ๊ อ่าผู้ละทางไหน ทามันตัวไหนเอาหัวลง
ทาไปทามันทาไปทามัน
เออเถิบขึ้นอีกเถิบขึ้นอีก
จ้า
เถิบขึ้นมาอีกเออ
อ่าดีมาก อ่าบาดี
ว่าไง
เดี๋ยวเอาแขนสองเทิงเด้อค่ะเด้อ
ค่อยๆลงก่อนค่อยๆ
ค่อยๆเด้อ
ค่อยๆลงได้
ค่อยๆเด้อ
เออ
ผู้เฮ็ดได้จังซี่ก็มียามคนนี้เนี่ยเป็นลูกเนี่ยตาเนี่ยอันนี้เนี่ย
ติดหมอนปะ
ไอ้ในที่บ้านเราได้ก็หน่อยนะ
เหยียดเหยียดแขนขึ้นเหยียดแขนขึ้น
ที่เราได้เฮ็ดอ่ะ
เห็นปะแขนดูออกไปเลย
มันต้องเจ็บ
มันต้องแนบค่ะ
มันต้องแนบ
มันต้องแนบนะ
ยังบ่ทันเจ็บ
มันเป็นน้ำสันเขาอย่างนี้เนี่ยเป็นน้อง
มันแยกเอง
ใช่
เขา
หมอ
ต้อง
บอกว่าถ้า
เป็นไปแล้ว
มันไม่ได้เก่งเดี๋ยวมันบ่ตัวเองจ้าว่าเธอเอง
ถ้ามันบ่เป็นน่ะหลังจะจูพื้น
แมน
จ้า
มันบ่ถึงเองมันบ่ได้เก่ง ถ้าถ้าเป็นถ้าปกติหลังจะจูพื้น
อ่า แมน
อ่ะหลัง
ท่านี้นะครับ
พี่เห็นไหมคะไป
ถ้าเขาบ่เป็นโรคอะไร
ถ้าสอนได้
น้อยคนนะครับจะทำได้นะครับ
เขาให้เขาให้ทดสอบ
เลยเนี่ย
ต้องให้หลังแนบกับพื้น
ไปได้ทั้งแขน
มีไงบ่
เจ้ามีแห้งบ่
ต้องใส่ดี
เป็นบรรยากาศตอนค่ำๆนะครับ อ่าหลังจากที่โดนกันไปคนละยกนะครับ
เจ้ายังไม่ได้ถึงทางนึงได้จะถึงไม่แห้งกว่านี้
คนละ
จ้า
ร้องไหมตา
ยกหนึ่งยกนะครับ
ตาร้องไหม
อ่าเป็นการซ่อมตัวเองนะครับผม
พักก่อน
นานแล้วนะครับที่ผมไม่ได้ทำคลิปแบบนี้นะครับ
บ่
เป็นการนานมากเลยนะครับ
เออเก็บถามมาไม่ออกมา
นานๆจะได้ทำทีหนึ่งนะ
มาสองมือ
โอเคนะ
ครับจะได้มีโอกาสทำนะครับ
แต่ว่าอยู่สองมือเลย
รู้ใช่ไหม
นี่ครับ
อันนี้เด็ก
เป็นบรรยากาศที่ร้านนวดเพื่อสุขภาพลำปลายมาศนะครับผม
ว่าได้จ้ะ อันนี้เสร็จแล้วออกแล้วแล้วแล้วก็เปลี่ยนกระดูกทับเส้นที่เอวแล้วก็สะโพกทำท่าทำท่านี้ได้แต่แค่อ่อนแรงอยู่
มีห้องพักให้ด้วยนะครับนี่เป็นผู้ป่วยในทั้งหมดของเรานะครับที่มาพักอยู่ที่นี่
ต้องเบิ่งต้องเบิ่งคนนะคะว่ามันว่าอยู่ดีๆคนนี้เห็นอันนี้เห็นต้องเห็นอันนี้
นี่เป็นแค่ส่วนหนึ่งนะครับอีก สองสามท่าน
เออแต่สุดก็เป็นหมอ
อยู่ข้างนอกนะครับ นอนอยู่ข้างนอก
หนาเราเลี้ยงเองเนี่ยจะไปบอกเราเองแต่จะ ตาเป็นเก่งเด้
สามารถโทรมาได้เลยนะครับศูนย์ แปดศูนย์สามสามสาม
หนาเราเลี้ยงอีดีได้ฟองมือหนาเราเลี้ยง
หกเจ็ด หก หนึ่งครับผม ตามเบอร์โทรที่ผมได้บอกนะครับ ศูนย์ แปด ศูนย์ สาม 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 หก เจ็ดหก
จับไปทำได้อย่างเดียว
หนึ่ง หรือว่าทักเข้ามาที่เพจนวดเพื่อสุขภาพลำปลายมาศนะครับ
เจ้ายังมาตื่นอยู่
จับ จับจ้าจับ
บอกให้จับ
ก็จะโดนไปตามๆกันแหละครับโดนทุกคนครับวันนี้ครับ
นับหนึ่งถึงยี่สิบ
ก็จะมีท่าเฉพาะนะครับแต่ละคนนะครับให้ทำ ซึ่งอยู่ในการควบคุมดูแลของพี่ปูนะครับเพราะว่าท่าน
เออน่ะนะ
จับไว้
เปิดที่นี่มาสิบปีแล้วรู้อาการของทุกคนนะครับ ว่าต้องทำยังไงนะครับ
เออ
รู้หมดครับ
ทำสามรอบจะดีขึ้นค่ะ
อ่า
อันนี้รอบ
แค่
ทุกคน
แรกละ
จะร้องคงหรอก
ผู้ป่วยคนไหนจะทำยังไง
มือถึง
หนึ่งรอบละ
นะ ทำท่าไหนทำยังไงแบบไหนท่านรู้
อีกสองรอบถึงจะดีขึ้นอีกแน่นอน
มือแกถึงเลยนะ
หมดครับ
น่ะนะ
น่าถึงแล้ว
เออ
ตามที่ผมได้บอกนะครับ เราไม่ใช่ว่าเอามารักษานะครับ เรามีการบำบัดให้ด้วยครับ ไม่ใช่ว่าเจอกันครั้งเดียวแล้วก็ทางใครทางมันไม่ใช่นะครับ
รอบทอดการกินเนาะ รอบนึงส่งว่า
อ่า เก็บบรรยากาศมาให้ดูกันครับผม
อันนี้เส้นเส้นบิดเข่าเห็นไหม
อ่า เก็บบรรยากาศมาให้ดูนะครับ
เส้นบิดเข่าเอามาเบิ้งเอามาเบิ้งเส้นบิดเข่าตรงนี้
อ่า
นี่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 
เป็นบรรยากาศเล็กๆน้อยๆครับ อ๋อ ก็คือคักครับวันนี้นะครับสำหรับวันนี้
นี่ตา ตาเราเห็น
ช่วง
ตาหนึ่งตาเฮ็ดไปประจำ
หัวค่ำนะครับอ่า
อายุยืนไหมอายุยืนเนี่ยนี่พญายหนึ่งอยู่บ้านเราเฮ็ดประจำเลย
สนใจก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ ท่านที่เป็นโรคกระดูกทับเส้นนะครับผม
เบิ้งในคลิป
สามารถโทรเข้ามาได้เลย
ถ้าเจ้านอนในหนึ่งหันอาหารนาทีเจ้าเจ้าโล่งเลย
ตามเบอร์ที่ผมบอกนะครับศูนย์ แปดศูนย์ สาม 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 หก เจ็ด หก หนึ่ง
ฮัลโหล
ครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ
อ๋อสักครู่ค่ะ